สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้านติ่มซำบุญรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่สองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้เราจะพามาเราทานติ่มซำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ว่าทำไมคนถึงเยอะแล้วก็ติ่มซำร้านนี้อร่อยยังไง เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ทานอาหารเช้ากันอิ่มท้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนกระบี่ค่ะ ซึ่งด้านหลังของเรานะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเดินเล่นกันที่ถนนถลางนะคะ ไปเดินย่อยอาหารกันหน่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะตามกันมาเลยค่ะ
南无达拉塔拉雅呀，南无阿利亚迦那萨嘎拉贝罗。
ค่ะ ด้านหลังของเราตอนนี้ก็คือศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเกงนะคะ
ครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาไหว้เทพเจ้าจีนกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
ครับตามกันมาเลยครับ
ตามเลยค่ะ
吉里吉地抓那玛巴那亚梭哈。
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอาหารลกเทียนนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์อาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้เราจะมาแวะทานอาหารเที่ยงกันที่นี่นะคะ
ที่นี่นะคะก็จะรวบรวมไปด้วยอาหารมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่เป็นพื้นเมืองจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
อย่างแรกนะครับก็คือหมี่หุ้นบ้าชาก็จะกินกับน้ำซุปกระดูกหมูครับ
และก็นี้ก็คือโลบะกับปอเปี๊ยะสดนะคะ ซึ่งจะทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านที่นี่นะคะ
รวมไปถึงหมูสะเต๊ะด้วยค่ะ หมูสะเต๊ะนะคะ ก็จะทานกับขนมปังปิ้ง แล้วก็น้ำจิ้มอาจาดค่ะ รวมไปถึงน้ำจิ้มของหมูสะเต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นหมี่ผัดฮกเกี้ยนสูตรโบราณค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะใส่ไข่ แล้วก็ถ้าไม่ให้เลี่ยนนะคะ ก็ต้องกินกับหัวหอมค่ะ
แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นหมี่น้ำกุ้งสูตรโบราณนะครับ จะทานคู่กับน้ำซุปของกุ้งนะครับ
หอมมากค่ะ
ครับ หอมมาก
ค่ะสำหรับเที่ยงนี้เราจะมารับประทานอาหารพื้นเมืองกันที่นี่นะคะ
สุด
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าอาหารที่นี่จะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ เชิญค่ะ ค่ะปิดท้ายกันด้วยขนมหวานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราเรียกกันว่าโอเอ๋วนะคะ ข้างในโอเอ๋วก็จะมี ถั่วแดง มีวุ้น แล้วก็ น้ำแข็งแล้วก็ top เอ่อน้ำแดงเฮรูบอยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ตักให้ดูนิดนึงอย่างนี้ อืม อร่อยมาก หวานหอมชื่นใจค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงวัดฉลองแล้วนะครับ หรือมีอีกชื่อนึงว่าวัดชัยวรารามนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับจะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับของชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามานะครับ ก็จะนิยมมาเที่ยววัดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้มาเที่ยววัดนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ถึงจังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยเองนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติต่างเข้ามาสักการะหลวงพ่อแช่มหรือพระครูวิสิตวงศาจารย์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ครับ
โดยหลวงพ่อแช่มนะคะ ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสและศรัทธาเป็นอย่างมาก เพราะมีชื่อเสียงในการปราบกบฏกบฏอั้งยี่นะคะ
ครับผมก็เราก็ไปชมบริเวณโดยรอบของวัดเลยนะครับ ไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ และก็นี่ก็คือหาดย่านุ้ยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลนะคะ ที่เราจะมาพามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็น private นิดนึงนะคะ เหมาะแก่การมานั่งจิบเบียร์ถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนกันนะคะ หาดนี้เป็นหาดอีกหาดหนึ่งที่น่ามาพักผ่อนมากเลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็คือแหลมพรหมเทพนะครับ แหลมพรหมเทพนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับในจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยบรรยากาศในรอบๆของแหลมพรหมเทพนะครับเราก็จะสามารถเห็นวิวทิวทัศน์นะครับทะเลนะครับโดยรอบเลยนะครับแล้วก็ในตอนเย็นนะครับเราก็จะสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับบรรยากาศแสนจะโรแมนติกมากเลยนะครับครับก็เหมาะกับคู่รักนะครับที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ ก็สามารถจะมาชมบรรยากาศยามเย็นของพระอาทิตย์ตกดินในแหลมพรหมเทพได้นะครับครับเราก็ลองไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยครับผม
ค่ะสำหรับบรรยากาศข้างหลังเราตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่จุดชมวิวสามอ่าวนะคะ ได้แก่อ่าวกะตะน้อย กะตะใหญ่ และก็กะลนนะคะ
ค่ะและสภาพบรรยากาศของเราตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะอิจฉาพวกเรามาก ๆ ที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีความสวยงามแล้วก็อบอุ่นมาก ๆ ค่ะ
เราจะนั่งรอชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ท่ามกลางแสงแดดที่อบอุ่น และก็สายลมที่โอบกอดเรากันไว้นะคะสำหรับทริปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย See ya.
บ๊ายบาย See ya.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Uh, how can we not talk about family when family's all that we got?